มันได้จริงๆเหรอวะ
นี่เป็นคำที่นี่พูด เป็นคำที่นี่พูดมาตั้งแต่แบบว่าเกิดเลยนะ
จริงเหรอคำว่าอะไร
โอ้
แล้วฉันจะใช้ชื่อเรียกของฉันไงดีอ่ะ
ความหมาย
จกจกโจ
เธอต้องมีชื่อนะ อีกคำหนึ่งที่หนูชอบพูดอะไรนะนอกจากเอาโปโปโปอะ
อะไรนะ
ไม่รู้ แต่โปโปโปอันนี้คิดเองตอนเล่นกับบาวนี่เพราะมันน่ารัก
เออ
ใบเตย
ถูนี่ขอเลยนะ
มาลีเด้เหรอที่ค่อนข้างจะกินอยู่ที่นี่นะ นี่นะนี่
เออ
ไก่ทอดเดชาไม่ต้องตามมานะเดี๋ยวร้านแตกพอดีคนค่อนข้างจะชอบทำตามเพราะเราแบบ
อะไรอ่ะ
<laughs> ตาค้าง
บอกพิกัดหมดเลยแต่บอกไม่ต้องตามมาฉันงงเลย
แป๊บนึงนะนี่อยู่ริมถนน
อะจึกกึกกือเอออะจึกกึกกือ
มือตื่นกระสือจ๋า
เออ เออต้องว่ากันบอกเลยว่าต้องว่ากัน
คู่รักเน็ต9 บาท
นี่ได้แล้วอะจึกกึกกือนี่ว่านี่จะเอาอะจึกกึกกือ
อะกึกกึกกือเหรอ
เขาบอกว่าคู่รักเน็ต9 บาทแล้วนะ
นี่ยอมเลย
เลิกบูบี้ก่อน
ไป
เขาบอกว่าพี่เพชรเน็ตแรงจัง
เตยที่วันนี้นะกูไปโดนสูตรมา
พูดมาเลย
ได้มา3-4ตัวกลุ่มนะเดี๋ยวรอบหน้าจะพามาช้อปปิ้งสูตรคือแบบว่าเขาเซลล์ หนักมาก
เริ่มเลยเหรอ
สูตรที่ฉันใช้ เริ่มเลยเตยต้องมีสูตร
เป็น CEO ท่านหนึ่งเหรอ
ใช่ keep look CEO หน่อยหนึ่งนะเราค่อนข้างจะแบบ you know ยานมร่วงไปละ
โอเค
โอ้โหนี่ไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยลืม
เน็ตเก้าบาท อ่ะ ใจเย็นๆก็ใจเย็นๆค่อยใส่ก็ได้ฟิลเตอร์อะ
เออ
บีบมือว่ะ
โอ้ยนี่ไม่เห็นเม้นแล้วแป๊บนึง
คนดู มีเน็ตน้อยกว่า 9บาทไหมถ้า
คนดูมาจากไหนตั้ง2ตัว
แรงมากเลยอ่ะทำไมจะบอกว่าฉันกระตุกล่ะ
มันเป็นที่ไอจีหรอไม่ใช่ที่เน็ตหรอ
เออจริงมันไม่ได้เป็นที่ไอจีหรอ
ปัญหามากก็ลบทิ้งไป
อุ๊ย จบจอไปแล้วหรือ
จบเจ้าเลยจบชีวิตเลย 180,000ที่สร้างมา
เขาบอก ก่อนซื้อสูตรไปเปลี่ยนเน็ตก่อนไหม ก็ค่อนข้างที่จะแรง
โอ้โห ไม่เกินจริงไม่เกินจริง
เน็ต เปลี่ยนโปรเน็ตเลยน้ำเพชรเน็ต9 บาทแรงนะ
ลีจี้มาก
อบูลิจี้นึกออกไหม
เออ
เออ
จีโอต้องเติมเน็ตก่อนเหรอโอเค
เออเลิศนะ นี่ไปไหน
จีโอเน็ตต้อง นี่ก็มาซื้อสูท
ไม่ต้อง กัด เออ
คืนนี้ จ่าย4,000เนาะ ของตัวเองอะ700ของแม่3,000กว่า
เออคือใจด้วย บอกเลยว่าคือใจด้วย
คือเลิศ นะ
เออ พี่รักอะไรพี่รักใช้โปรเน็ตอะไรทุกคนไม่รู้อะ เน็ตเขาดีเนาะ พี่รักอะ
เน็ตดีกว่าเราเยอะทุกคนเน็ตดีกว่าเรา
เพชรพาไปเที่ยวหน่อยนี่อยากออกบ้านละ
โอ้โหมึงลุกไปห้องน้ำให้ไหวก่อนเนาะเตยเนาะ
โอ้โหบูลลี่จัด
กล้าขาแข็งนัก
บูลลี่จัดเลย
นะปีกกล้าขาแข็งเหรอ
เออเออ
อย่าปีกกล้าขาแข็งนะ
เออ ถือว่านี่ขอ เจีย
เข้ามาฟังเสียงเด็กเพราะมาก
เข้ามาฟังเสียงเพราะ
ฮะ
เหนื่อย จริงเหรอ
ฮะ เออ
อะไรนะ
นี่อาร์คเลียวเลย
หยิกหลังกันสัก
ออนพาเที่ยวแล้ว
จริง
เดี๋ยวนี้จะได้
แต่ว่านี่จะไปทำ
ไปห้างไหมล่ะ เป็นอีนิ้วกุดไปก่อนตอนนี้
นี่วันนี้จะไปทำ นิ้วกุดมากไม่ไหว
เออ อันนะ เดี๋ยวได้หิ้วปีกเดี๋ยวได้จองวีลแชร์นะวีลแชร์ถ้าวีลแชร์ต้องเข้า
เออ
นะคะ
ถือว่านี่ขอ
เดี๋ยวนี้เข็นให้ หรือเราจะเข็นเองแล้วเต้น
ไม่ไหวบอกเลยว่า
เต้นท่าพี่ฟ้าไงเข็นวีลแชร์เอง
เจียดมากแต่งหน้าร้านไหนคะมากเลย
อืมอืม
เออ
อืม
เน็ตสู้ชีวิต โกนหนวดด้วยเพชรเขาว่างั้น
นี่แค่สาขาบนนะสาขาล่างก็ กว่านี้นะ
อยากเห็นสาขา
อย่ามาหาเห็นเลย
โอ้ย วัยรุ่นบ่อน้ำมัน
โอ้นี่ไม่ใส่แหละมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอก เพราะใส่ก็ไม่น่าจะเป็นฟิลเตอร์ที่ดี
จะโดนที่ทำงานตังมาดูพูดได้คำเดียวว่าหักเลยสบายใจและออกมาขอบคุณ
โอ้โห เมารถเหมือนกัน
กลับจากบางแสนเนี่ย
นี่อยู่กรุงเทพแล้วขับมาตั้งแต่เช้า
เออ
ทุกคนจะบอกว่าไม่มี limit ชีวิตนอนน้อยมากตื่น 6-7 โมงอะ
อืม
วัน นอนตี 1 2 3
ว่านอน ว่านอนแบบนอนเหมือนหลุดไปแล้วอะ ไปเกิดใหม่
ใช่นี่คิดว่าฟิลเลอร์ใต้ตาต้องรีบเข้าด่วนๆแล้วตอนเนี้ยนะ
นี่ควรใช่ว่านี่ควรเลยนี่ไม่ไหวแล้วแต่ประกวดจบยังไม่ได้ไปเติมอะไรที่ไหนเลยนะ
นี่ไม่เคยเติมฟิลเลอร์เลย
ควรค่าบอกเลยว่าออกจากวงการนี้ไม่ได้
หรออ่ะสักหนึ่ง แต่
จริง
อาจจะมาเติมปากเพราะไม่งั้นจะเป็นใบเตยสอง
เลิกบูลลี่ก่อนเนาะ
แย่แย่
รีบบูลลี่พวกเลิกบูลลี่ก่อน
พอทุกวันนี้คนก็ทักว่าดีค่ะพี่เตยบอกเตยไหนไปแรมเปอร์
ขอเนาะ ทักผิดกันไปตับเลย
โอ้ยสนุกอันนี้น่ามาถ่ายรูปนะเนี่ยเตย
เอเชียทีปะ
ไม่ใช่แถวบ้านฉันเองชื่อ Wonder World ป่ะแม่
อ๋อ
แถวบ้านจริงปะเนี่ย
ผู้รักเน็ต9 บาท
มันก็ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วแหละทุกคน
เออ เออใช่
ไม่งั้นอาจจะต้องแปะเลข
พลังใบเน็ตประชารัฐทุกคนโอเค อาอีกนะอาอีกอาอีกอาอีก
อื
ช่วงนี้อยู่บ้านพักฟื้นด้วยไม่ค่อยมีรายได้ด้วยนะสิ
ม นะคะ
เน็ตค่ายไหนจะไปยกเลิกสมัครโอ้โห
เออ อย่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ที่ค่ายเน็ตอาจจะเป็นที่
แรงจัด
เวรกรรมของเรามากกว่า
อ่าใช่เพราะว่านี่คือยังไม่ไปทำบุญเนาะเจ้ากรรมนายเวรอาจจะแบบตามมาขอ
จริงเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของเน็ต9
ผ่านทางเน็ตอะไรเงี้ย
บาทมาในรูปแบบของการกระตุกหรือเปล่า
ใช่
ใช่ใช่บ้านเพชรอยู่แถวแฟชั่น
ใช่เพราะอย่างนั้น
แต่ไม่แน่ใจว่ามันเข้าไปได้ไหมแต่ถ้าเข้าไปได้ก็คือถ่ายรูปสวยมากเลยนะ Wonder World อะเมื่อกี้
เหรอ
ใช่มันเลิศเธอสีมันแบบเป็น Pantone ที่แบบว่าเป็นพาสเตลอะเป็นพาสเตล
เออ อุ้ยแล้ววันนี้ชุดฉันเป็นพาสเทลพอดีเลย
โอ้หมายฉันก็พาสเตลนะ
เออเออเขียวเหมือนเมื่อวานเลย
เออ เฮ้ย
เวียนหัวไม่ไหว จ้างได้นะคะค่ายเน็ตเออ หางานได้ละหนึ่ง
วันนี้หน้าสดนะคะค่อนข้างจะสวยแบบสดๆนะวันนี้
อ่าเลิศนะว่าไม่ได้
ใช่นี่เลยเป็นหน้าสดที่เขียนคิ้วเนาะ
เออเลิศ พี่เพชรมาอาบน้ำให้พี่เตยบ้างไหมคะ
โอ้โหถ้าจะเหม็นน่าดูอย่าได้แกะผ้าเลย
ถือว่านี่ขอนะเลิกบูลลี่ก่อน
อันนี้เป็นขยิบ ขี้ กลิ่นขยิบขี้แน่ๆบอกเลย
อืมเดี๋ยวเจอขี้ใครพระมารดา
<laughs>
อืม
ยิ่งกว่าพระบิหนึ่ง
เออ
พระบบิดาเนาะ
ยิ่งกว่า ใช่
ไม่มันไม่ใช่ชุดเมื่อวานมันคือเสื้อตัวนี้มันโป๊แล้วเพชรกลับมาจากบางแสนเพชรก็เลยใส่เสื้อเนี้ยคลุมมา
เขียว
แต่คือวันไอชุดวันที่เพชรไปเต้นเต้นแรงเต้นการอะที่
เออ
EDM ก็คือเพชรใส่คลุมแล้วเพชรก็ถอด
อืม
ใช
อืม่
มันค่อนข้างจะอยากโชว์เซ็กซี่นิดนึงอ่ะอือหือ
กลิ่นทะลุจอบล็อก บล็อกค่ะ
มันจะอมเขียวตุ่นมะฮอกกานีหน่อยนะกลิ่นผ้าใต้ร่มผ้าของเตย
เกลียด โอ๊ยตายแล้ว
เป็นตุ่นเขียว
บล็อกค่ะ
ทอง
ถือว่านี่บล็อกนะ
เขียวแบบ ทอง
ถือว่านี่บล็อก
ถือมานี่บล็อกเลยเหรอ
ใช่
เตยชุดเดิมค่ะไม่ไหว
ก็เช็ดตัวป้าเอาดีๆวันนี้เช็ดตัวก็ชุดมันไม่ได้เลอะอะไรใส่เมื่อวานไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่บ้าน จะอ้วกเหรอ อย่ากลั้นดิ
นี่ว่าไม่ได้เมาหรอก นี่ว่ามันกลิ่นขมคออะ
ถือว่านี่ตดให้ดมแล้วกัน
โอ้โหยิ่งกว่ากลิ่นตด
แหมตอนเป็นรูมเมทกันก็ตดกันสะบัดเหมือนกันนั่นแหละ
แปร
ตดเออ
ยิ่งกว่า
อืมคือที่นะบอกเลยว่าคือที่ ค่ะ
เนาะ อีกสัก50รอบดีไหมเตยอือหือจนลูกบุก
ถือว่านี่ขอ
อืม
ขำแรงไม่ได้สงสารขำได้ขำได้ปกติ
วิ่งยังได้เลยเดี๋ยวเตยวิ่งโชว์
อ่ะ ขำกูยัง ขำกูด้วย เออ กลิ่นสองคนรวมกันเท่ากับ โอเคบล็อก
เล็กๆปะ
อืม
เล็กๆยังแกล้ง
ถือว่านี่ขอเลยนะ ไลฟ์นี้มี
เมารถแทนทุกคนต้องเข้าใจว่าที่นี่คือมีนบุรี นอกเขตเทศบาลนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถนน
อ่ะ
ไม่ใช่ คอนกรีตเนาะถนนไม่ใช่คอนกรีต
คอนก
นะ ไม่ใช่คอนกรีตแล้วก็ ใช่มันค่อนข้างจะมีรอยต่อเล็กๆแล้วก็มีการนี่เลยนะคะเรียกได้ว่า
โอ้โหฟ้าใส
ก่อสร้างก่อใจ
เออ
นะคะทุกคนแหงนดูได้เลยนี่นะคะแหงนดูได้เนาะ
เขาบอกให้หล่อน ไหน
มันไม่ใช่ชุดเมื่อวานทุกคนอย่าอาบูลีเนาะพี่ไม่ใช่เตยนะ
เออ ขอร้องเนาะถือว่านี่ขอละกัน
มันแค่เสื้อคลุม
เออ เสื้อคลุมเนี่ยมันใส่ซ้ำได้นะคะบางทีมันไม่ต้องซักนะสำหรับเตยอ่ะ
ใช่แต่เดทก็คือมันแอบ
เปรี้ยวเหรอ
ไม่หรอกมึงโอเคมันโอเคเว้ย
มันจะโอเคขึ้นมึง
อืมเอ๊ะ
แอะ แอบเปรี้ยวอมขม
ไม่ได้กินเหล้าทำไมเมาจังอันเนี้ยทุกคนเพชรก็ไม่แน่ใจว่าเมาเพราะว่ารถเพชรขับถนนไม่ดีหรือว่าเมากลิ่น
อืม
ของเตยนะกลิ่นใต้ร่มผ้าอันนั้นของเตย
อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะขายกันละฟ้องนายขายเพื่อน
ขายรวยแล้วบอกเลย
บอกเลยว่ารวยเละแง่แง่
ขายเพื่อนอย่างรวย
ผมงงเลย
เมาเน็ต โอเคเพชรก็เมาเพชรก็ไม่ค่อยอ่านเม้นต์หรอก
เรียนอยู่แต่ว่าไลฟ์ตุ้ยโป่งสำคัญกว่าเอาไปเลยเกรด4
อืม4-3
เออติดศูนย์
หวานหวาน
หมวกเตยสวยไม่ได้ใส่ค่ะผ้าม่านเนาะ เออ เริ่มสงสารเตยแล้วใช่ปะเนี่ยแหละ เรารับบทถูกก็ทำแล้ว
อ้วกจะแตกอ่ะ หน้าเริ่มเจือนแล้วตอนนี้
ทำไมอ่ะ
อ่านเมนแล้วมันอ้วกจะแตกเนี่ยมันแอบเมารถ
อ๋อ แอบบงเหวียนเหวียนหวงเหรอ
ใช่หนึ่งหนึ่ง
เออ
หนึ่งหนึ่งอ่ะมึงมันเป็นแบบหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อะไรวะ
มันหนึ่งหนึ่งไง ก็คือจากหนึ่งเมาหนึ่งก็เป็นหนึ่งหนึ่งไม่พูดเมา มันก็แอบหนึ่งหนึ่งอ่ะมึงอืม เก็ตปะ
กูไม่เก็ต
แบบหิวข้าวก็คือ แบบหิวข้าวแล้วหนึ่งก็จะเป็นหิวข้าวหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
นี่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้นะ อือหือ
หาพูดอีกแล้วนะหนึ่งหนึ่ง
เหมือนแล้วหนึ่ง
อ่ะคล้ายๆ feel ภาพรวมเนาะคล้ายๆ feel ภาพรวม
ภาพรวม หนึ่งหนึ่งนะหนึ่ง
หนึ่ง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 เออเพจวันนี้เหนื่อยปะวะเป็นไงบ้างเหนื่อยปะ
หนึ่งหนึ่งมา หนึ่ง
ได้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 ว่าได้หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งนะโอเคนะคำต่อไปนะทุกคนดันให้ mass นะคำนี้ดันให้
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เออเออ
mass นะหนึ่ง
เออ หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งเออ ได้เลยศัพท์ใหม่มาอีก ถือว่านี่ขออะฮะ
งงหนึ่งไม่ได้ต้องงงหนึ่งหนึ่ง
งงหนึ่งหนึ่งนะ วันนี้เหนื่อยหนึ่งหนึ่ง
หรือไม่ก็หนึ่งหนึ่งเลย
อืมหนึ่ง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 
ไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเป็นอะไรหนึ่งหนึ่ง เหมือนภาพรวม
ใช่ ใช่ feel คล้ายๆกันแต่ feeling มันจะคูณเข้าไปอีกนึกออกไหม
ใช่
อืม
มันไม่ใช่แค่หนึ่งมันเป็นหนึ่ง อย่างเงี้ยมันคนละ
ใช่
feel ตุเต้ยหนึ่ง
ไม่ เราไม่ตองหนึ่งนะเราไม่ตองหนึ่ง เราหนึ่งหนึ่ง
ใช่ หนึ่ง
อืมงวดนี้มาแน่ เลขอันหรือเปล่า
อันจนไม่ออกเลย
เออ ใบหวย หนึ่งหนึ่งค่อนข้างที่จะเฟมัส
งวดนี้ ถ้าคำว่างวดนี้หนึ่งหนึ่งแปลว่า งวดนี้โดนแดกหนึ่ง
เออใช่งวดนี้
แต่เปลี่ยนเป็นงวดนี้หนึ่ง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 เท่ากับโดนแดก
อ่า ความหมายมันจะเป็น feel แบบ แอบลบแอบ negative นิดนึงแบบ
ใช่แอบ negative เล็กๆว่าโอ้หนึ่งหนึ่ง อะไรเงี้ยถ้าแอบโบ้งเงี้ยก็หนึ่งหนึ่งเป็นภาพรวมเป็นภาพรวม
เออ เออ เออเขาพิมพ์มาว่ากินเหล้าป้าหนึ่งหนึ่งแบบแปลว่าอะไรเพชรแบบเนี้ย
กินเหล้าป้าหนึ่งหนึ่งเหรอ อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ
อ่ะ มันใช้ได้กับบางอันนะทุกคนมันไม่ได้ใช้ได้กับทุกอันเนาะ
ใช่บางคำก็อยากให้มันงงไปกว่าเดิมเลยกินเหล้าป้าก็คือคำถามนะไม่ต้องมีหนึ่งหนึ่งหรอก
ใช่ใช่ หนึ่งหนึ่งนี่มันควรจะเป็นประโยคบอกเล่าเนาะ
หรือเป็นประโยคคำตอบว่า
ปวดหัวสะบัด เออ
วันนี้ก็คือไปซื้อยำหนึ่งหนึ่ง
อันจนเป็นฤทธิ์สีดวงแต่เย็นๆเนาะ
หนึ่งหนึ่งคือเล็ก
เออไปซื้อยำหนึ่งหนึ่ง
ๆเป็นทุกคำรวมกันเล็กๆแกล้งๆภาพรวมหนึ่ง ออกเป็นหนึ่งหนึ่ง
ภาพรวมแกล้งแกล้ง เมาหนึ่งหนึ่งโอเคเลิศ อันเนี้ยใ
ถึงแล้วนะ
ช้เป็น โอ้โห
สาวลงกึงย่านมีนบุรี เป็นลูกสาวชาวลงกึง
เออเออเออ
แม่เอาเอแคร์เข้ามา เอาข้าวลงปะหรือไม่ต้อง
เน็ตหนึ่งหนึ่ง
นี่มาเชื่อม Wi-Fi ให้ละไม่น่าจะแย่เท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าจะดี
เท่ากับ
หนึ่งหนึ่งนะ ลูกสาวลงกึง พ่อหวัดดี
สิว่าดีค่ะ ก่อสร้างก่อใจ
ใช่
เรียนอยู่แต่แอบครูดูอ่ะไปเกรดสี่
โอเคเอาไปเลย1-1นะ
เอาไปเลย1-1เนาะ ซัมมัมซัมมัม
แม่ยิ้มใส่ชาร์จหน่อยดิ
Wi-Fi เหรอ
ชาร์จอยู่ปะ
Wi-Fi ที่บ้านแรงไหมครับ
แรงไหม
ต้องลอง
เต็มแล้วเหรอ หนูขอไปนอนแบบลูกคุณหนูแป๊บนึงนะ ตัดต่องาน
สู้ชีวิตนะ โป๊ะ โป๊ะแหลกตูโป๊ะแหลกตู
ลาลาลาลอยเฮฮับปุ๊บปุ๊บโปฮับปุ๊บปุ๊บโป
อะจุกจุกโจ
อะจกจกโจ
เออ
ผมขอนอนแบบลูกสาว
ไม่เป็นลูกคุณหนูแล้วเหรอ
ใช่เป็นลูกสาว1-1
เออ ว่าไงพี่ดาว่าไงคะ
เอนโดฟินมาเหรอ
ไม่ใช่พี่ดาวเนาะ
อ๋อพี่ดาวพี่ดาว
ดา เออ
พี่ดาวเหรอ
พี่ดาวรู้เหรอดาวไหน
เอนโดฟินไง
ถือว่านี่ขอ1-1
โอเคโอเค นะ 1-1
ไปไหนอ่ะ ไอ
นอนแล้ว
ชื่ออะไร แมวเหมียวอ่ะ
หอมไม่ น้องอยู่บ้านนี่เราอยู่โรงงานนี่อันนี้ก็คือห้องพักเสาโรงงานของเพชรเองนะ
อ่า
แล้วก็เราจะนอนกับลูกคุณหนูและ
อืม โอ้โหบอกเลยมาถึงก็นอน1-1
สวัสดีค่ะมิสแกรนด์สระบุรีจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะไปร่วมงานมากไม่รู้ว่าสามารถไปได้ไหมคะ
ใช่ค่ะใบเตยด้วยนะคะตอนนี้หน้าอกก็เริ่มหายดีแล้วด้วยนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าจะเป็นเกียรติก็สามารถได้เลยนะคะ
ได้อะไรหนึ่ง
พวกเรา ยินดีเลยนะคะ Wi-Fi 1-1
ขอใส่ฟิลเตอร์1-1นะ
นอนเท่ากับตัดงาน หยุมหัวให้ดูหน่อยค่ะใจะเย็นเนาะรอไปเจอกันก่อน เฮ้ยเป็ดน้อยกลอยใจ เตยนินทาพี่ในสเปซเหรอไม่ใช่พี่ดาวพี่ดาวหนูพูดเล่น พี่วินชอบใส่ร้ายหนูเออเลิศ กูขำ
เล็กๆ1-1
เล็กๆอ่ะเออมึงเขาเห็นกันหมดแล้ว เออ
<laughs>
เขาบอกว่า Miss Grand สระบุรี Official มาได้นะคะทั้งสองเลย ว้าว
โอ้หมา
วันที่5 มิถุนาใช่ไหมคะ ถ้าใบเตยจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ
โอ้ my
สวยมากสวยมาก
หาชุดแป๊บ
สปอนชุดเข้าได้อีกนะคะเข้าได้อีกเนาะ
อ๋อ ตาลีตาเหลือกเนาะ
ช็อต
ฟิลเตอร์ช่วยชีวิต อือหือ เน็ตประชารัฐหรอคะบล็อกค่ะ เขาซื้อเราแล้วเพจเขาซื้อเรา
ใครซื้อ
อ๋อ เราซื้อตัวเองล่ะ
อ๋อมิสแกนซลือบือเหรอซลือบือใช่ไหม
อืม ยะ
ขอบคุณมากเลย9 บาทโอเคนี่ไม่ใส่ฟิลเตอร์แล้วจบ
เอานี่งงเลย เจอย่าวีนตา
งอน
อุ้ยหล่อนทำไมฉันตัวเหลืองวะ หล่อนว่าฉันตัวเหลืองปะ เอาดีๆ
หล่อนเป็นลิซ่าแน่นอน
โอ้ไม้เหลืองไม่ไหว แล้วนี่เป็นคนเลือดน้อยไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าวันนี้จะกินน้ำเยอะๆ นี่จะลองทำหน้าแบบนี้โดยที่แบบไม่ต้องมีฟิลเตอร์
กูไม่ได้แลบลิ้นค่ะ
อ๋อ
อ่า
มันเหมือนนะมึง มันเหมือนน่ะ ถูนี่ขอเลย ฟิลเตอร์หลุด เอาใหม่
เฮ้ยนี่ก็มีนะอันเนี้ยนี่
ขอลองเพชรนอน ถูนี่ขอ นี่ว่าได้ นี่ว่าได้
เออ
เอ้ย พูดมา
เอ้ ย
เอ้
เย้
ยแต่กูว่ากูต้องทาปาก
บ๊ายบาย
กู
ขอยืมไปเลี้ยงปลาได้บ้า I just want to break here.
เออ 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 เฮ้ย ทำไมมัน refresh filter แล้วมันจะต้องหน้าสดด้วยวะนี่ไม่เข้าใจเลย นี่เหนื่อยมากนะ เออมาละ
อือหืออือหือ ฟิลเตอร์ชมพู
อ่า เกลียดมากเนี่ยเหรอ
คง still in my mind
นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์นี้ชมพูในตำนานนะ ต้องมากเป็นฟิลเตอร์ที่แบบมากที่สุด ที่เคยเกิดมาเลย จริงๆ
อืม
เตยเจอแน่คือ อยากทำหนูเลยหนูไม่น่ารักหรอคะ
อ่ะตามนั้นเดี๋ยวฉันขอแอบตัดงานแอบแอบแกล้งๆก่อน
อ่าได้แล้วยังไงว่าการสาวบอกเลยว่า1-1
หนึ่งหนึ่งมากวันเนี้ย
1-1บอกเลยว่า
เพชรหยุ่มเตยให้หน่อยได้ค่ะเดี๋ยวเพชรจะต่อยที่หน้าอกเตยแรงๆให้ถ้าพบเจอ
โอ้โห ให้กูตายดีกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะอย่าให้กูทรมานเลย
หนึ่งหนึ่งนะหนึ่งหนึ่งโอเค
1-1 1-1แล้วจีการแล้วจีการ
แล้วจีกันเนาะกุดดีอ่ะ
เออแล้วจีการ เรียบร้อยทุกคน กูจะปูมานูนนี่ฮะ เชื่อไหมตัดงานเท่ากับหลับ มันไม่ตัดงานหรอกค่ะ ที่มันบอกว่ามันจะไปตัดงานนะก็คือมันจะไปหลับจ้า มันจะไปหลับ มันง่วงของมันมันตื่นตั้งแต่7 โมงเช้าวันเนี้ย แล้วมันก็เดินทางตะล็อกตอกแตกไปอีกกว่าจะกลับมาถึง มีนบุรี มันไปนอนค่ะเชื่อเธอเดี๋ยวสักพักมันจะหายไปสักประมาณชั่วโมงกับ2 ชั่วโมงแล้วมันก็จะมาทวิตว่าโอ้โหหลับสะบัดเหมือนจิตหลุดไปเลย นึกออกไหม โอเค1-1เจอกัน1-1แกงแล้วหนึ่งไม่แกงแต่นี่เอาความจริงมาพูด เรารู้กันเราคนในไลฟ์นี้เรารู้กัน โอเคไหมทุกคน เรารู้กันไง feel นั้นแหละ นี่รู้ว่ามันเป็นคนยังไงเดี๋ยวมันเพลินๆมันก็จะป๊อกโกแลตไปแล้ว พี่เตยนอนทับฮิปโปไม่ใช่น้องคือไดโนเสาร์น้องคือตุ่นตุ่น เมาเพื่อน ไม่ได้เมาเอาความจริงมาพูด มีนบุรีไม่เกินใจเนาะมีนบุรีกับพระราม2เนาะ ไม่เกินเลย